มุกยอดฮิตพูดผิดสะดุ้งช็อตให้เสียงโดย เอ ไอ ไร้อารมณ์
ทำผิดมาขนาดนี้ มีอะไรจะสารรูปไหม สารภาพแฮ่
สารภาพ
เรื่องก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ยังไงก็แต้แหลว แล้วแต่แฮ่
แล้วแต่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้ชายผู้เดียว
ผู้เดียว
แฮ่ ดูสิยังมาตีหน้าเซอร์อีก เดี๋ยวแม่ตบสดีนะสดีไหม
สดีไหม
แฮ่
จากที่เองเล่ามา ข้าแววข้าว่า
ข้าว่า
ปล่อยมันไปตามยโสธร ยถากรรมแฮ่
ยถากรรม ฉันว่า แฮ่ ยัง
หากทำอะไรไม่ถูกไตใจ
ใจ
ได้โปรดให้อมพวง อภัยแก่ไข่
อภัย แฮ่
แก่ข้าด้วยเถิด
ขอคาราวะ ท่านเป่าพุงปลิ้นบุญจินวันนี้ข้ามาที่ศาลไข่ฟ้าไข่ฟง
บุญจิน ไคฟง
รู้สึกเป็นกบเป็นเกียรติ
เป็นเกียรติ
แฮ่
แฮ่
คลิปดีมีฮา
ดีมีฮา